ในการทำเมนูข้าวห่อสาหร่ายญี่ปุ่น
ค่ะ
ถ้าขาดสาหร่ายไปเนี่ยก็คงกลายเป็นแค่ข้าวปั้นธรรมดา
เฮ้ย
โอ้ย
เชฟจึงได้เตรียมสาหร่ายสุดพิเศษมาให้นั่นก็คือ
เชฟอินเจ็บคอบ้างไหมคะ
ยังไม่เจ็บครับ
อะไรอ่ะ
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 สาหร่ายเส้น
ชิบหายแล้ว
สาหร่ายแบบเส้นๆอ่ะที่เราแบบเอาไว้โรยข้าวอ่ะ
อุ้ยงานฝีมือก็มาเนาะเรียงเอาเรียงเอาเรียงเอา
สาหร่ายที่เส้นเล็กตัดมาเป็นฝอยขนาดพอดีเท่ากันทุกเส้น แต่จะเอาไปห่อยังไงหน้าที่ของพวกคุณแล้วล่ะ
ห่อยากมากเพราะว่ามันต้องมีกาวประสานให้มันกลายเป็นแผ่นใช่ไหม
ถ้ามีเวลาให้กูสักชั่วโมงนะกูจะเอามาสานเนี่ยเป็นเสื่อที่กูได้เนี่ย
ใครได้ไปเนี่ยเสียเวลาเลย
ไม่น่าสร้างศัตรูเร็วเลยกู <laughs> ชิบหายแล้ว
ใครที่สามารถประมูลสาหร่ายเส้นนี้ไปได้นะคะคุณจะได้สิทธิ์มอบไปกับใครคนใดคนหนึ่งและเราจะยึดสาหร่ายที่คุณหยิบมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตมาให้เราค่ะ
สาหร่ายธรรมดายังห่อยากเลยจะเอาสาหร่ายเส้นๆมาจะห่อเป็นข้าวห่อสาหร่ายอันนี้คือแบบยังไงกูต้องสู้ละกูไม่ยอมนะ
เริ่ม bid ค่ะ
ห้าเหรียญ
เบลเปิดที่ห้าเลยเหรอ
มีเงินแล้วก็ต้องใช้ค่ะไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมอะนะคะ
เจ็บคอค่ะเจ็ดค่ะ
กระติบเจ็ดเหรียญ
สิบครับสิบ
พี่แม็กซ์สิบเหรียญค่ะ
เส้นสายเปย์กันไม่รู้เหรอ
สิบสอง
เฮ้ย
เชฟอ้อยมาแล้ว
ความแค้นบังเกิด
แม่จ๋า
อยู่ที่แม่อ้อยสิบสองเหรียญครั้งที่หนึ่ง
พี่แม็กซ์สู้หน่อยเร็วไม่อยากบิดแล้วให้เขาไปตีกันเอง
แม่อ้อยสิบสองเหรียญครั้งที่สอง
แม็ก
สู้สิ
ไม่ขวางคิดวิเคราะห์แยกแยะสถานการณ์มาแล้วว่าเชฟอ้อยให้เชฟเป้แน่นอน
เชฟอ้อยสิบสองเหรียญครั้งที่สามค่ะยินดีด้วยนะเชฟอ้อยแม่ยิ้มแบบนี้มันน่ากลัวนะแม่รู้ตัวไหม
อ้าวกู
ใครไปแกล้งเขาก่อน
คือด้วยสัญญาณนะ โดนแน่
เชฟหนูไม่เคยแกล้งเชฟเลยนะ ไม่มีความคิดเลยว่าสาหร่ายนี้มันจะมาอยู่ตรงหน้าเรา
ผิดคาดที่เขาไม่ให้เราอะงงเหมือนกันเว้ย
ตอนแรกอะนึกว่าจะให้เขา
แม่จ๋าหนูนี่เชียร์แม่ตลอด
ตอแหล
Heliconia H Group.